แจ้งข่าว แจ้งข่าว สบส.เห็นชอบเพิ่มเงิน 15,000 บาท ให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน ก่อนจะไปรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ข่าวออกทีวีรายงานจากข่าวภาคค่ำช่อง7สี สบส.เพิ่มเงินคนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนอีก 500 บาท เปิดโอกาสสร้างค้ารายย่อยที่ไม่ใช่ธุรกิจแฟรนไชส์เข้าถึงโครงการคนละครึ่งผ่านการซื้อสินค้าจากผู้มีสิทธิ์ 10 ล้านคน ในการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจหรือสบส.ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานในที่ประชุมเห็นชอบหลักการเพิ่มเงินให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 500 บาทต่อคนต่อเดือนตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปเป็นเวลา 3 เดือนและโครงการคนละครึ่งไม่เกิน 3,000 บาทต่อคน คาดว่าจะสามารถเริ่มโครงการได้ตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 โดย 2 โครงการนี้จะขอรับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีสัปดาห์หน้า ส่วนเรื่องการลงทุนก็มีข่าวดีแม้เป็นช่วงสถานการณ์โควิด -19 แต่ก็ไม่หยุดชะงัก หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ